อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาครับ เสียงปรบมือต้อนรับแสนรักศูนย์กีฬาบ้านไร่ นักชกฝ่ายน้ำเงินเป็นลูกหลานของน้องชาวตำบลตราแสงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับเสียงปรบมือให้กำลังใจตะวันแดงศิษย์ผู้ใหญ่ดาว
บางระจันคืนพระจันทร์งามเด่นฝนฟ้าพำช่ำเย็นเยี่ยมยุทธภูมิสงครามมีนายกันหนวดเขี้ยวเราคือนาง
นะปีมาเลยครับปีมาเลย ครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นอีกหนึ่งคู่เอก ที่แฟนมวยจะต้องติดตามชมใหญ่เหลือเกินครับ แต่นักสุนกีฬาบ้านไร่ครับแดงฝ่ายน้ำเงินคือตะวันแดงศิษย์ผู้ใหญ่ดาว ประวัติประกอบกับการติดตามรับชมอยู่กับลุงสุริยาครับเชิญครับ
ครับท่านผู้ชมครับเดินทางมาถึงคู่มวยที่ จัดเอาไว้อีกหนึ่งเอกครับ ดูแดงนะครับ แดงแสนรักศูนย์กีฬาบ้านนี้ครับ เป็นนักชกจากบ้านชัยเจริญครับตำบลทองหลางครับอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาซ้อม ที่ค่ายมวยศูนย์กีฬาบ้านไร่ ที่ตำบลทองหลางครับมี เสนายนะนายศูนย์กีฬาบ้านไร่นี่เป็นหัวหน้าคณะ แล้วก็ผู้จัดการนะ เจ้าของสถิติการชก90 ครั้งชนะ70แพ้20นะ ในขณะเดียวกันที่ ฝั่งน้ำเงินครับ ตะวันแดงศิษย์ผู้ใหญ่ดาวนี่ อายุ 21 ปีนะฮะตะวันแดงนะใหญ่ดาวที่ตำบลตะแสงอำเภอเมืองนะ มีทางด้านของ นายเปอร์ทองเกลี้ยงนะ เป็นหัวหน้าผู้สอนมีผู้ใหญ่ดาวบุญสุข เป็นหัวหน้าคณะ กับนายหัว คอนเฟิร์มนี่เป็นผู้จัดการนะ เจ้าของสถิติการชก 50 ครั้งนะ ชนะ 25 แพ้ 20 เสมอ 5 นะ นี่สองครั้งหลังก็มีชนะคะแนนโมบินาสอนสกุลสิริ แล้วก็ชนะน็อกดุกยักษ์บอกปลาสุรินทร์ ในขณะเดียวกันที่ฝั่งแดงในแสนรักถอยไว้ครั้งสุดท้ายก็การอินเทอร์เน็ตนะ
ก็สามารถดูได้ครับมีคอมเมนต์ต่างๆมาเราก็ยินดีที่จะนำไปปรับปรุงและแก้ไข นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆนะครับอีกท่านหนึ่งขอบคุณคุณแนทนะฮะ
คู่นี้สู้กันที่10,000 กับ 2
สุดแดนไกลครับวันนี้นี่ ผู้ใหญ่ปัญญาชุมพวงครับมาเองนะป้อนน้ำถอดมงคลใน
เพิกคง ก็เป็นทีมงานที่เหนียวแน่นมากๆครับที่เวลา มีลูกหลานนักมวยไปชกที่ไหนนี่ท่านผู้ใหญ่ปัญญานี่โอ้แม่ นะเป็นกองเชียร์มันเหนียวแน่นจริงๆครับ ยกหนึ่งครับท่านผู้ชม
คู่ที่ผ่านมามีน็อกนะ คู่นี้มีหรือเปล่าเนี่ยอ้าว
ไม่แน่
รถได้เสยนะครับ
อย่าลืมนะครับว่ารางวัล 12,000 นะครับ มวยคนละทางครับคุณลุง แดงขวาจากบัวใหญ่ครับน้ำเงินซ้าย
ซ้ายจากสุรินทร์นะ จากตาแสงนะตำบลตาแสงอำเภอเมืองสุรินทร์ครับทางด้านของ ฝั่งน้ำเงินนะ
แสนรักนี่เป็นนักมวยที่ชอบศิลปะบนเรือนร่างครับ
โอ้
ดูแผ่นหลังนี่แทบจะไม่มีรอยใดๆให้เห็นเลยครับนอกจากว่ามีศิลปะบนเรือนร่างเท่านั้นนะครับ
โอ้ถ้าเป็นผมอยากให้นั่งสักอย่างนี้นะ วางยาสลบไปนี่ ฉีดยาสลบไป8 หลอดนี่ก็ยังรู้สึกเลยมั้ง
ขอสักแผงสิขอแขนหน่อยสักที่แขนขอสักชุด
ใช่ครับ
แต่แก ลดหุ่นไปเยอะครับแสนรักเมื่อก่อนนี่ดูจะอวบๆดูจะเช่าเนื้อครับแต่ตอนนี้หุ่น firm ดีเหลือเกิน เดินขยับเข้าหาแล้วครับ ฝั่งตะวันแดง ซ้ายครับเกร็งหมัดแน่นแล้วครับ มาดูว่าทางฝั่งของ แสนรักจะชอบมวยทรงนี้หรือเปล่า
ขณะที่มวยยังไม่ชกกันก็ มีข่าวฝากครับ มวยหูชื่อดังครับช่างนุ่น ศรีสะเกษครับฝากไว้ครับ28 กุมภาพันธ์
ครับ
ครับศึกบุญตุ้มข้าวใหญ่การกุศลครับที่กระเวทีมวยชั่วคราว บ้านนาโนนนะ ตำบลหนองไฮอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ โดยช่างนุ่นศรีสะเกษครับจัดใหญ่จัดหนักจัดเต็มครับ คู่เอกครับดู3คู่ครับ ดูมังกรทองวันนี้ประเสริฐต่อยกระด้านของปราบปรามเล็ก นี่อัตพงศ์นครอุบลนะ แล้วก็ดูทางด้านของพิรพัฒน์มวยเด็ด789ชกเพชรชวนชมช5 พยัคฆ์ครับคู่เอก2เลย
เอาแล้วครับ
คู่ 3ครับดูทางด้านของนิคมช่างนุ่นศรีเกษต่อยเพชรลางนา
จะจบไหมคุณลุง
สิทธิ์ผู้ใหญ่นิรันดร์นะ
จะจบไหมคุณลุงน่ากลัวมากครับเมื่อสักครู่นี้ช็อตที่เข้าเบรกของทางด้านตะวันแดง ไม่กลัวด้วยครับหมดยกครับพักแป๊บเดียว
ดื่มน้ำก่อนครับแล้วค่อยมาสู้กันต่อนะฮะ
แฟนมวยคู่มวยคุณภาพครับ ทีมงานถ้าพร้อมแล้วเชิญบนสแตนเลยครับ
ที่บ้านหนองปรือตำบล จารพัตอำเภอศีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับศึกมวยดีงานมาช่วยที่คุณพ่อบุรินทร์ถมปัด นะครับก็ขอบคุณนะครับทีมงานคณะของลูกหลานของคุณพ่อบุรินทร์ที่ให้โอกาสพวกเรานะครับได้เอาผลงานดีๆมาโอสายตากับท่านผู้ชมทั่วโลกครับ
กลับเข้าสู่สนามนะครับ ยกที่2นะครับ ขอบคุณครูสปอร์ต HD 38นะ คุณสุธิรุเสด็จจรุพงษาที่สนับสนุนนะครับของการถ่ายทอดสดครับวันนี้ สนับสนุนส่งเสริมกีฬามวยไทยมวยภูธรมวยต้นกล้าสู่มาตรฐานสากล ครูสปอร์ตนะโอ้กลับมาใหญ่ครับวันนี้ทางด้านของ สุดแดนไกลนะ ขวางบังมิดเลยนะ
แสนรักครับ แสนรัก สูงยาวกว่าแต่ว่าเราเห็นแล้วเมื่อสักครู่ก่อนที่จะจบยกแรกมีลูกหมัดของตะวันแดงไม่กลัวซะเลยครับเดินขยับถึงตัวใกล้ๆเลยนี่นะ
โอ้โห ดูครับต่อยแม่นครับตะวันแดงนะแต่เล็กกว่านะ
แล้วเป็นมวยซ้ายด้วยครับคุณลุงมวยซ้ายนี่ว่ากันว่าหมัดกับศอกดีครับ
ช่วงหลังนี้สดเหลือเกินครับตะวันแดงนะ วันนี้มาชนเบอร์ใหญ่ๆมาดูว่าจะจบแบบไหนครับจบยังไงนะเข้าไปต่อยครับต่อยหมัดซ้ายนะ
โอ้ต่อยแม่นเลยครับต่อยพันเลยนะครับ
เนี่ยครับ
โอ้
โอ้โห
บอกแล้วครับท่านผู้ชมครับน้ำกระจายครับหมัดเดียวโอ้
เรียบร้อยครับ ระวังล่างครับเจอบนฮะ
แค่ความประมาทครับ
เขาบอกว่าเล่นมวยใหญ่เมียไม่ด่าแล้วครับ
ความประมาท วันนี้เมียบอกว่าห้ามเข้ามานอนในห้องนอน โอ้โห
จบด้วยการน็อกนะสับศอกครับ
หมัดเต็มๆครับ
โอ้สุดยอดไปเลยครับนาย
น้ำเอก
เป็นชัยชนะนะครับอีกหนึ่งครั้งแพทย์ หมอสนามดูอาการนะครับหมออูหมออูก็ดูแล้วครับหมอดูอาการอยู่ แหมศอกนะครับ